หลุดโฟกัสภาพนี้อั้มพกเด่นแย่งซีนหรืองานนี้จะมีข่าวดีสละโสดไม่หวือหวาแต่รักมั่นคงจนตอนนี้คบหาดูใจกันนานกว่าสี่ปีแล้วสำหรับคู่ของซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อกับหวานใจพกประธานวงพรประภาที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆลุ้นให้มีข่าวดีตลอดแม้สาวอั้มจะเข้าออกบ้านพรประภาบ่อยครั้งแต่ยอมรับว่าก็ยังไม่ชินคำว่าสะใภ้ใหญ่ใช้คำว่าเพื่อนลูกชายไปก่อนช่วงนี้สาวอั้มทำงานหนักเริ่มกลับมารับงานละครงานภาพยนตร์มากขึ้นเลยไม่ค่อยมีเวลาสวีทหวานหนุ่มพกบ่อยๆแต่ล่าสุดอั้มพกควงแขนร่วม birthday ฉลองวันเกิดให้กับเมพิชนาธนอกจากจะเห็นโมเมนต์มิตรภาพอันอบอุ่นแล้วยังได้เห็นภาพหวานๆของอั้มพกที่ช็อตนี้เล่นเอาแฟนคลับแห่โฟกัสแซวสนั่นเพราะแหวนเพชรเม็ดใหญ่ส่องแสงออร่ากระแทกตาหรือว่าจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะ